1 จุดเริ่มต้น หลายเส้นทางฝัน เพื่อสานต่อ ศาสตร์การแพทย์แผนไทย โดยเครือข่ายศิษย์มีครู แพทย์แผนไทย และแพทย์แผนไทยประยุกต์
อย่าปล่อยความฝันที่เธอมีเลือนลางจางหายไปตามเวลา ลองเริ่มต้นใหม่เคลียร์หัวใจเธอให้พร้อมออกเดินทางอย่าปล่อยเรื่องเล็กน้อยมันมาทำลายความฝันของเธอที่ยิ่งใหญ่ ให้ฉันพาเธอไปแค่เปิดหัวใจเราจะบินในไกลและลอยขึ้นสูงไป มีหลายหลายสิ่งที่ฉันอยากบอกให้เธอรู้มีหลายหลายสิ่งที่เราจะแชร์ให้โลกดูและทุกๆความหมายที่เราร่วมทำเชื่อมต่อกันจนกลายเป็นเสียงสะท้อนสู่ขอบฟ้าก็เพราะมีเธอและฉันทุกอย่างจึงมีความหมายเป็นเหมือนพลังที่ทำให้โลกหมุนต่อไปส่งคลื่นหัวใจของฉันและเธอเชื่อมต่อไปให้ถึงผู้คนเป็นแสนล้านคนให้โลกได้รับรู้
Tell your world, don't know how. Something I hope would reach somehow. Clear white light reminds me of voice. Not sure why, but I don't have a choice. Move with a beat and sing with the keys. Hope these words can sometimes reach you, yeah, you, only you, connecting us.
ร้องให้สุดเสียงตามเพลงบรรเลงตามใจที่เธอนั้นต้องการ ลืมทุกๆอย่างเต้นไปตามจังหวะเสียงของดนตรีชูมือขึ้นมาให้สูงให้ถึงดวงดาวจะคว้ามาเป็นของเรา ลืมทุก
ผมสนับสนุนนะครับเรื่องของการเข้าถึงสิทธิการรักษาแพทย์แผนไทยอย่างเท่าเทียมนะครับ
อยากให้คนทั่วไปครับบอกว่าผมรักษากับแพทย์แผนไทย
สิ่งที่อยากให้เกิดกับการแพทย์แผนไทยคือเกิดการจ้างงานของแพทย์แผนไทยในรพสต
ผมมองว่าสมุนไพรเนี่ยอยู่คู่กับแพทย์แผนไทยมาช้านานเป็นสิ่งที่ขาดหายไปไม่ได้
ในอนาคตเราอยากจะส่งเสริมศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทย
ก็อยากให้เอานวัตกรรมอะค่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการเรียนการสอนในหลักสูตรของแพทย์แผนไทย
เพราะไม่ว่าเราจะเป็นคลื่นลูกเก่าหรือคลื่นลูกใหม่ เราก็สามารถไปด้วยกันได้ครับ
แล้ววันนี้ผมอยากให้พวกคุณรวบรวมความกล้า แล้วพูดออกมาหน่อยว่าฝันของคุณคืออะไร
และนี่คือความฝันของพวกเราศิษย์มีครูขอบคุณครับ
คล่องแคล่ว รับฟัง พร้อมศึกษา มุ่งประสาน ติชมได้ ขอขอบคุณทุกความฝันและทุกท่านในคลิปมาณที่นี้ด้วยนะคะ